อ่านวดอีก นวดอีก นวดอีก เร็วๆอ่านวดเร็ว
ลงแล้ว
นวด
นวดอีกหน่อยนึง
นวดก่อนเร็ว นวดเออนวด
นวดอีกหน่อยนึง
นวด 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 นวด
เหนื่อยยัง
เฮ้ย เก่งจริงๆเลย นวดไป เออ นวดไป นวดไป เลี้ยงแล้วอย่าเสียปลา นวดเก่งๆ โอ้โห พ่อแน่นหน้าอกเหรอ นวดตรงอกอ่ะ เหรอ
นวดหัวใจข้างซ้ายเลยค่ะ
เหรอ อือหือ นี่ นี่
มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
หายใจแรงหายใจแรงขึ้น เหนื่อยไหมลูก หายใจแรงจัง
โอ้ นวดนานแฮะวันนี้ หนึ่งนาทีละ โอ้โห เก่งจริงๆ
เหนื่อยไหมลูก
ถึงเส้นไหมนั่นน่ะ โห นวดนานนะวันเนี้ย อือหือ เหนื่อยละ โอเค